สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ เอาละครับมาทีนี้มา ดูทาง YouTube กันบ้างนะครับ ทาง YouTube กันบ้างเป็นการประกวดรุ่น ซีเนียร์นะครับ ลูกเดินตามนะครับ เป็นผลผลิตจากอานนท์ล้วนๆเลยนะครับ รุ่นนี้ ส่งเข้ามาแม่กับลูกนะครับ นี่ฮะ <coughs> แม่รุ่นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นลูกเดินตามนะครับ รุ่นนี้นะฮะ สีดำนั่นก็3แกรนด์แชมป์นะครับ สีดำ แม่ก็ดำลูกก็ดำนะครับ แม่ดำลูกดำกวาดรางวัลมาแล้ว3แกรนด์แชมป์3สนามนะครับ วันนี้สนามที่4เนี่ย
ในคลาสนี้นะครับประกวดเสร็จจะได้ทั้งแชมป์รุ่น senior นะครับแล้วก็ reserve แชมป์รุ่น senior เลยนะฮะแล้วก็ทำการชิง grand champion นะครับนะฮะพันธุ์แท้เพศเมียแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ 09.00 น. นะครับ
3 โมงเช้าเจอกันที่นี่นะฮะ เรามีนัดกันนะพรุ่งนี้ 09.00 น.หรือ9โมงเช้า นะครับเห็น
พรุ่งนี้ตารางแน่นเลยครับพี่หมอครับ
โอ้แน่นเปี้ยเลยพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้สนุกมากครับกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะฝนเพิ่งตกไปนะครับมีอากาศเย็นๆสบายๆไม่ต้องมีพัดลมนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นอากาศดีมากๆนะครับวันนี้
สนุก บรรยากาศอย่างนี้ นะ ฮะ ก็เรามาดูที่นะว่ารุ่น full class นะครับผมนับดูประมาณ77ตัว
77ตัว
77ตัวทั้งแม่ทั้งลูกณสนามตรงนี้นะก็แล้วแต่กรรมการหรือว่าคณะกรรมการจัดผมนับดูแล้ว77ตัว
ครับ
เข้าทีเดียวเลย77ตัว
แต่ตอนนี้ครับในสนามเข้มข้นมากครับนะฮะ
ไม่รู้เลย
ที่ท่านเห็นข้างหน้านะครับไม่ใช่วัวนมหรืออะไรยังไงนะครับนะฮะนี่คือสายพันธุ์บีมาสเตอร์พันธุ์แท้นะครับนะฮะจะมีนะครับเม็ดสีที่แตกต่างกันไปจะไม่ได้อยู่ในข้อตกลงในการเลือกสายพันธุ์นะครับเพราะว่าตรงส่วนของบีมาสเตอร์ จะเป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไรครับโอเคครับ
อเมริกาครับ Beefmaster จะประกอบด้วยสายพันธุ์ก็คือบราห์มันนะครับเฮียฟอร์ดแล้วก็ Shorthorn นะครับ
ครับมาลุ้นกันครับว่า กรรมการจะให้ <coughs> คู่ไหนนะครับ คู่ดำหรือคู่แดง
นะครับอาจารย์เพียวพราวไอ้ที่พูดว่าสามสาย นะที่ว่ามีสามสายพันธุ์มีบรามันด้วยมีเฮียฟอร์ดมี Shorthorn แต่ละสามสายพันธุ์เนี่ยมันมีดีมีเด่นเด่นลักษณะเด่นมีอะไรบ้างฮะ ที่เขาต้องเอามาเป็นตัว Beefmaster
ก็บราห์มันก็ที่รู้อยู่แล้วครับว่ามีโครงร่างใหญ่นะครับแล้วก็ทนต่อแมลงและทนต่ออากาศร้อนได้ดีนะครับ
โดยเฉพาะภูมิภาคแถวบ้านเรายิ่งชอบโดยเฉพาะชื้นร้อนใช่ไหมอ๋อ คนต่อเห็ดต่อพวกให้เห็ดพวกไอ้ลัปปี้สกงสกินไม่ได้กินเลยใช่ไหม ดูแล้วต่อเชิญนะฮะ
ตัดสินแล้วครับ ยังไงก็ดำครับผม ตัดสินแล้วยังไงก็ดำ
Thank you, Paul. Ladies and gentlemen, two very similar types of cows, and it's great to see these show cows with good big calves on them. And as I said, there's not a lot between these two cows. Both lovely long cows, depth of body, but the black cow we've got in first place, just a little bit better shape through the hip, the pin, just a little bit more thickness there, held that down the back as well.
ครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับแม่โคทั้ง2ตัวนี้ท่านก็บอกว่าเป็นโคที่มีลักษณะนะครับลำตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโคที่มีนะครับความยาวลำตัวความลึกความหนานะครับที่แสดงออกมาได้ดีแล้วก็แน่นอนวันนี้เขานะครับเป็นแม่โคที่มีผลงานออกมาได้ดีทั้งคู่นะครับแต่วันนี้นะครับสีดำนะครับก็จะได้เปรียบนะครับในแง่ของโดยเฉพาะส่วนท้ายนะครับที่มีนะครับโครงสร้างนะครับแล้วก็องศาความกว้างนะครับของบริเวณของสะโพกบั้นเอวไปถึงก้นขบนะครับทำได้ดีกว่าโคตัวที่ตัวสีแดงที่อยู่ด้านหลังนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมืออีกสักครั้งนะครับกับผู้ชนะนะครับเบอร์หมายเลขที่61นะครับ จาก อานนท์นะครับอานนท์ฟาร์มอานนท์มีแอนด์แบทนะครับ004จากชลบุรีนะครับ
และต่อไปนะครับเป็นการชิงแกรนด์แชมป์นะครับนะฮะ บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้เพศเมียครับหมายเลข 42 56 61 ครับและผู้ท้าชิง Reserve Grand Champion บีฟมาสเตอร์เพศเมียครับหมายเลข 52 54 และ 62 นะครับแล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากประกวดเสร็จนะครับท่านที่นำโคเข้ามานะครับได้รับรางวัลทุกรางวัลนะครับเดี๋ยวสักครู่กรรมการจะไปรออยู่ที่นะครับบอร์ดรับรางวัล ท่านที่มีความประสงค์นะครับจะถ่ายรูปกับกรรมการพร้อมโคของท่าน เตรียมโคของท่านได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เราชิงรางวัลถ้วยสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ
เสียงตบมือให้สักครั้งนะครับการประกวดแกรนด์แชมเปี้ยนนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับ
มาถึงชิงแกรนด์แชมป์แล้วนะครับ <coughs> ทุกรุ่นนะฮะที่ได้รางวัล ไม่ว่าจะเป็น Reserve ไม่ว่าจะเป็น Calf ไม่ว่าจะเป็น Junior นะครับต้องเข้ามาชิงแกรนด์แชมป์กันนะครับต้องเข้ามาชิงแกรนด์แชมป์กัน กรรมการกำลังตัดสินอยู่นะครับ จะเป็นตัวไหนนะฮะ กรรมการมาจากออสเตรเลียนะครับ
เราเช็คครับหมอเก่งเล็กจะชนะเก่งใหญ่ได้หรือเปล่ากรรมการก็ดูหนักพอสมควร
เอาละดูแล้วดูอีกนะครับไม่ทิ้งให้เวลา
เราเช็คกัน
ดูตัวข้างหน้าเสร็จเบอร์42เสร็จหันไปดูเบอร์61ลัคกี้เสียดายน้อง
แล้วก็
หรือเอาทั้งสองตัวก็ไม่รู้ ดูนะครับอีกสักครู่นะครับ
ท่านที่รางวัล Grand Champion นะครับนะฮะทุกนะครับสายพันธุ์นะครับ Grand Champion เท่านั้นนะจะมีนะครับอาหารซีพีนะครับมอบให้ด้วยนะครับเฉพาะ
เอาละเอาละเอาละ
Grand Champion
เรียบร้อยครับ
เชิญนะครับในลำดับที่ 52 ครับขึ้นมาชิง
วันนี้เสร็จเจ้าตัวเล็กแล้วครับ
Reserve
เสร็จเจ้าตัวเล็ก
Grand Champion นะครับ
ต่อไปเป็น Reserve Grand Champion นะครับ เมื่อกี้ Grand Champion นะครับ ต่อไปเป็น Reserve Grand Champ เรียบร้อยครับ
หมายเลข60นะครับ Reserve Grand Champion โอ้ก็แสดงความดีใจด้วยนะส่วนหมายเลข52 56ไม่ต้องเสียใจฮะวันนี้เรายัง แพ้เขาจุดไหน เราก็ต้องไปแก้จุดนั้นกรรมการก็ จะได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราตรงไหนเป็นยังไงนะฮะวันนี้สวยที่สุด ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด
เรียบร้อยครับผม นั่นแหละครับ
นะ
Grand Champion นะครับ
ก็ค่อยว่ากันให้กำลังใจนะครับทุกท่านเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทุกท่านก็คงจะได้ประกาศการรับรางวัลการอะไรการถ่ายรูปนะเชิญเลยนะ
เจ้าตัวเล็ก นะฮะตัวเล็กสุดเลยนะครับ วันนี้คว้ารางวัล Grand Champion ไปนะครับส่วน
รางวัล Grand Champion นะครับนะฮะเดี๋ยว
Grand Champion 3 สนามของอานนท์ฟาร์มวันนี้ได้ Reserve Grand Champion นะครับ
เราจะไปรับกันที่บ่อแล้วก็โคทุกตัวทุกรุ่นที่ได้รางวัล Reserve ทุกรุ่นที่ได้รางวัลนะครับเจอกันที่นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
รับรางวัลได้เลยนะครับเดี๋ยวท่านกรรมการ